Which of the most important factor โอ้มันเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเนาะ in determining the rate of breathing and exhalation in human อ๋อ อะไรที่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการกำหนดอัตราการหายใจเข้าแล้วก็หายใจออก เพราะการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมันถูกกำหนดโดยอะไรนะครับงั้นตรงนี้เราต้องรู้กันนิดนึงก่อนถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เราก็ตอบไม่ได้เหมือนเดิมมันแหละนะครับทุกคนดูเนื้อหานิดหน่อยนะครับเรื่องของสมอง คือสมองของเราเนี่ย สมองของเราไอ้ก้อนกลมๆตรงนี้มันจะมีการแบ่งเป็น3ส่วนสำคัญเรียกว่า forebrain คำว่า forebrain หมายถึงเนื้อสมองส่วนสูงสีเหลืองๆในภาพนี้นะมันจะเป็นสมองส่วนเหลืองๆซึ่งมันก้อนใหญ่มาก คือตรงนี้โคตรใหญ่เลยอ่ะใหญ่มากๆเลยนะครับเรียกว่าสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลางเรียกว่า mid brain mid brain นี้มันอยู่นิดหนึ่งเป็นเนื้อสมองบางๆเล็กๆถือว่าบางมาก ควบคุมอย่างเดียวควบคุมเกี่ยวกับการมองเห็นแสดงว่าลองเดาๆนะในเมื่อมันควบคุมเกี่ยวกับการมองเห็นเนี่ยมันก็ควบคุมเฉพาะตาเท่านั้นเพราะตาก็จะไปเชื่อมใส่สมองกับส่วนกลางแค่นิดเดียวครับอีกอันนึงเรียกว่า high brain high brain ก็คือส่วนหลังบริเวณสีเขียวๆเห็นตรงนี้ไหมส่วนหลังคือตรงแถวละแวกนี้นะเขียวๆนะครับอยู่นิดเดียว สมองทั้ง3ส่วนนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็น forebrain ที่สำคัญจะมีคำว่า cerebrum ที่อยากให้นักเรียนพยายามจำชื่อมันให้ได้พูดตามก่อนนะครับ cerebrum cerebrum เนี่ยมันจะเป็นตัวสมองส่วนหน้าที่มีรอยหยักใครฉลาดมากฉลาดน้อยอยู่ที่รอยหยัก ถ้าใครหยักเยอะแปลว่ามีแนวโน้มจะฉลาดเยอะความจำดีความคิดดีทุกอย่างอะไรดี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 หมด ต่อไปกลุ่มที่2เกี่ยวกับทาลามัสทาลามัสนี้ยังไม่ต้องพูดถึงมันเก็บไว้ก่อนเพราะว่าไม่ค่อยชอบถาม อันนี้ก็เป็นไฮโปทาลามัสอันนี้ชอบออกบ่อยๆพูดตามไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสจะควบคุมเกี่ยวกับการหิวการอิ่มดังนั้นถ้าหากว่าใครกินไม่หยุดสักที ใครกินไม่หยุดสักที สงสัยไฮโปทาลามัสของเธอจะมีปัญหา นะครับแปลว่ามันจะควบคุมให้เธอต้องอิ่มเป็นหิวเป็นอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปสมองส่วนท้ายตัวที่สำคัญนะ cerebellum พูดตามลูก cerebellum Cerebellum นี้จะเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวแล้วก็การทรงตัว คือถ้าใครเคยเล่นกระต่ายขาเดียวเนาะเคยเล่นไหมลูกกระต่ายขาเดียวที่ว่ายืนขาเดียวอะถ้าเธอสามารถยืนขาเดียวได้ในเวลานานๆเนี่ยแสดงว่าสมองส่วน cerebrum ของเธอเนี่ยดีมาก หรือพวกตระกูลของ นักกายกรรมที่สามารถเดินไต่เส้นลวดได้โดยที่เขาไม่ตกก็แปลว่าสมองส่วน cerebrum นี้พัฒนาได้ดีมากๆนะครับคนกินเหล้าเธอว่า cerebrum เขาจะเป็นยังไง ฮะ cerebrum เขาจะเป็นยังไงถ้าคนกินเหล้า เขาจะมึนใช่ไหมมึนเสร็จปั๊บทำให้การทรงตัวของเขาไม่ดีนี่แหละก็คือ cerebrum ของเขาจะเริ่มมีปัญหานะครับแสดงว่าสมองส่วนตรงนั้นใช้งานไม่ค่อยดี อีกตัวหนึ่งที่อยากให้รู้จักพูดตาม medulla oblongata บางคนจะอ่านว่า medulla oblongata บางคนจะอ่านว่า medulla oblongata ได้ทั้งสองอันนะครับ คุณครูชอบชื่อนี้มากเลยอ่ะชอบ medulla oblongata แล้วก็เป็นตัวที่ออกข้อสอบเยอะด้วย ชื่อนี้นะพูดตามลูก medulla oblongata ตัวนี้จะควบคุมการหายใจ ตัวนี้จะควบคุมการหายใจนะครับซึ่งมันจะอยู่บริเวณสมองส่วนท้ายประมาณก้านสมองในละแวกนี้นะ medulla oblongata เนี่ยมันจะรับสัญญาณโดยการจดตามครับ มันจะรับสัญญาณควบคุมหายใจ ผ่านก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คือถ้าสมมติว่าร่างกายของเราเนี่ยมีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงผิดปกติ สูงผิดปกติมันจะไปบังคับให้ปอดมันจะไปบังคับให้กล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการหายใจเนี่ยสูดอากาศเข้าไปในทันที งั้นเธอสังเกตนะเวลาที่เขาทำการผายปอดให้กับคนที่เขาจมน้ำเนี่ยเขาจะทำยังไง เขาจะทำการเป่าลมหายใจเข้าไปใช่ไหมพอเป่าลมหายใจเสร็จปั๊บเขาก็จะไปปั๊มหัวใจนะครับเอ๊ะแล้วทำไมเขาต้องทำการเป่าลมหายใจไปด้วยเพราะให้เลือดมีคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสูง พอให้เลือดมีคาร์บอนไดออกไซด์สูงๆปั๊บ medulla oblongata ก็จะส่งสัญญาณทันทีว่าเฮ้ยปอดรับออกซิเจนเดี๋ยวนี้มันก็หายใจเฮือกขึ้นมาทันทีเลยนะครับอันนี้คือเข้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะเสร็จแล้วก็เลยมีคนพูดเล่นๆแต่อย่าทำนะ ในเมื่อต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะๆใช่ไหมโอ้ไม่ยาก ถ้าเขาไม่สามารถใช้วิธี mouth to mouth ได้ ก็ไม่เป็นไร เปิดท่อไอเสีย <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ส่งท่อจากมอเตอร์ไซค์อัดปากมัน <laughs> จะได้คาร์บอนไดออกไซด์แบบเต็มที่เต็มที่ เราจะได้แบบทำงานได้อย่างเต็มที่ อันนี้อย่าทำนะลูกนะเดี๋ยวผู้ป่วยตาย เธอต้องเอาลมหายใจของเราเพราะว่าลมหายใจของเรานี้มีคาร์บอนไดออกไซด์บางส่วนแล้วก็มีออกซิเจนบางส่วนด้วยเข้าไปในปอดของเขานะครับ โอเคนะก็คือจะใช้วิธีการประมาณนี้ แค่นี้ละมั้งไม่น่าจะมีอะไรละ อ่ะ เตรียมตัวตอบ ตอบอะไรดีตอบอะไรดี ในหน้านี้ก่อนละกันนะครับขอเช็คก่อนว่าอ่านเจอไหมเพราะว่าเราต้องฝึกเรื่องของการอ่านด้วยดูซิว่าจะเจอหรือเปล่า คนที่ทำงานเกี่ยวกับ คุณหมอที่ผ่าตัดเก่งๆ คุณหมอที่ผ่าตัดเก่งๆพวกกลุ่มของศัลยกรรมเก่งๆกลุ่มของศัลยกรรมเก่งๆเธอว่าสมองส่วนไหนของเขาน่าจะพัฒนาดีกว่าชาวบ้าน พวกตระกูลผอผ่าตัดเก่งๆศัลยกรรมเก่งๆนะครับน่าจะมีสมองส่วนไหนพัฒนาดีกว่าชาวบ้าน ข้อ1 cerebrum ข้อ2ไฮโปทาลามัส ข้อ3 cerebellum ข้อที่4 medulla oblongata นะครับดูซิจะเจอไหมนะครับ คุณหมอผ่าตัดเก่งๆศัลยกรรมเก่งๆเธอคิดว่าสมองส่วนไหนน่าจะพัฒนาดีกว่าชาวบ้านนะครับก็จะมีพวก1 cerebrum หรือว่าเป็นไฮโปทาลามัสหรือว่าจะเป็น cerebellum หรือว่าจะเป็น medulla oblongata ตัวไหนน่าจะพัฒนาดีกว่าชาวบ้านนะครับ คำตอบนั้นควรตอบอะไรดีที่สุด ก็ควรตอบ3ไง ทำไมตอบ3เพราะเกี่ยวข้องกับงานประณีตก็คือกลุ่มของ cerebellum เพราะว่าการที่เขาผ่าตัดเก่งๆศัลยกรรมเก่งๆแปลว่าเกี่ยวข้องกับงานประณีตนะครับงั้นเขาก็จะพัฒนาด้าน cerebellum นี้เหนือกว่าคนอื่นๆนะครับคือบางคนตอบข้อ1ว่าเป็น cerebrum อันนี้ก็ยังพอได้นะก็เกี่ยวกับความเก่งใช่ไหมครับแต่ว่า2กับ4นี้ทำไมถึงตอบ2 4วะเนี่ย <laughs> งง โอเคเรียบร้อยครับงั้นเรามาตอบคำถามข้อนี้ดีกว่า ข้อที่6ถามว่า most important factor นะเกี่ยวกับหายใจเข้าออกคือว่าเป็นอะไรเอา เปิดแล้วคำตอบแล้วครับ1 2 3 4มีอะไรไม่รู้เรื่องบ้างเนี่ย amount of amount of ก็คือปริมาณปริมาณปริมาณใช่ไหม ตอบอะไรดี เมื่อกี้เธอจำได้ไหมลูกคุณครูอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ชื่อว่า medulla oblongata เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการหายใจ เพราะว่ามันจะตรวจจับอะไรนะ ตรวจจับอะไรนะคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนั้นคาร์บอนไดออกไซด์นั้นอยู่ในข้อไหนบ้างข้อ3กับข้อ4เนาะมันตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ คือเก่งแท้หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดควรตอบ ในเลือดมันต้องตรวจในเลือดมันจะไปตรวจจับอะไรในอากาศเพราะว่าสมองมันอยู่ข้างในมันจะตรวจจับอะไรกับข้างนอกมันต้องตรวจจับในเลือดของเรา